หลายคนอาจสงสัยนะครับว่ารัฐมนตรีคนนอกที่คุณอนุทินดึงมาช่วยงานในครม.อนุทินหนึ่งมีดียังไงเพราะว่ามีเผือกร้อนที่รออยู่เพียบและมีเวลาทำงานแค่สี่เดือนเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศซึ่งต้องสะสางปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาว่าที่รัฐมนตรีพลังงานว่าที่รัฐมนตรีคลัง MONAI Channel จะเล่าให้ฟังครับวันนี้หกกันยายนหกแปดนะครับคุณอนุทินว่าที่นายกคนที่สามสิบสองได้พาว่าที่รัฐมนตรีมาทานเค้กส้มกันที่พรรคภูมิใจไทยครับเริ่มต้นจากว่าที่รัฐมนตรีต่างประเทศก่อนคุณศรีศักดิ์พวงเกตแก้วนะครับซึ่งถือได้ว่าเป็นหนึ่งในตองอูด้านการต่างประเทศของไทยเลยครับท่านเป็นอดีตปลัดกระทรวงการต่างประเทศอดีตทูตไทยประจำสหประชาชาติณเจนีวาและเป็นชาวเอเชียคนแรกที่ดำรงตำแหน่งประธานคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติหรือ เอช อาร์ ซี ด้วยนะครับและล่าสุดเลยครับเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาหลายท่านน่าจะจำบทบาทคุณศรีศักดิ์ได้ซึ่งท่านเป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยและได้แถลงโต้ตอบข้อกล่าวหาของกัมพูชากลางที่ประชุมคณะกรรมการมรดกโลกยูเนสโกครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ณ กรุงปารีสเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม หกแปด นะครับซึ่งคุณศรีศักดิ์ยืนยันเลยว่าวัดภูม่านฟ้าในจังหวัดบุรีรัมย์ไม่ได้ลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดก็ทำเอารัฐมนตรีวัฒนธรรมของเขมรหน้าหงายกลางที่ประชุมไปเลยครับถัดมาครับดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับเคยเป็นผู้บริหารสำนักงานเศรษฐกิจการคลังมาก่อนซึ่งก็คือติ๊งแท้งของกระทรวงการคลังครับเคยเป็นอดีตอธิบดีกรมสรรพากรอดีตอธิบดีกรมสรรพสามิตซึ่งเป็นกรมจัดเก็บรายได้สำคัญของรัฐเลยนะครับและปัจจุบันเป็นอธิบดีกรมธนารักษ์อยู่ครับเพราะฉะนั้นฝีไม้ลายมือความเข้าใจเรื่องของงานด้านการคลังนั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในตองอูเช่นเดียวกันและที่สำคัญครับยังมีเสียงชื่นชมจากทางคุณกรณ์ จติกาวนิชด้วยนะครับได้โพสต์บอกเอาไว้ว่าวันนี้ได้ทราบแล้วว่าคุณเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสจะมารับตำแหน่งรัฐมนตรีคลังขอบอกเลยว่าคนนี้เป็นตัวเลือกที่ดีมือสะอาดรู้งานเพราะเป็นลูกหม้อกระทรวงการคลังผมเคยได้ร่วมทำงานกับท่านเป็นคนที่ทุกคนรักเหมาะกับสถานการณ์ปัจจุบันแน่นอนด้วยเวลาที่จำกัดไม่มีใครที่จะแก้ไขในทุกปัญหาแต่ผมเชื่อว่าท่านเอกนิติตระหนักเป็นอย่างดีว่าปัญหาเฉพาะหน้าคืออะไรแม้ว่ารัฐบาลนี้มีเวลาน้อยมากแต่รัฐบาลยังกำหนดยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศได้และแถลงว่าในสี่เดือนนี้จะมีก้าวแรกอย่างไรสู่เป้าหมายนั้นซึ่งหนึ่งในนโยบายแรกๆที่เชื่อได้เลยครับว่าว่าที่รัฐมนตรีคลังจะผลักดันอย่างแน่นอนก็คือโครงการคนละครึ่งซึ่งล่าสุดนี้คุณอนุทินก็บอกแล้วนะครับโครงการไหนดีจะมีการดำเนินการต่อรวมถึงถ้าเกิดแอปไหนดีคนไทยคุ้นเคยกันดีก็จะมีการใช้แอปนั้นต่อไม่จำเป็นต้องมีการไปสร้างแอปใหม่นะครับและหนึ่งในโครงการที่มีเสียงเรียกร้องมากผ่านโซเชียลมีเดียคือโครงการคนละครึ่งซึ่งของเดิมเราใช้จ่ายวันหนึ่งสามร้อยรัฐบาลสมทบให้หนึ่งร้อยห้าสิบเราออกเองหนึ่งร้อย ห้าสิบ แล้วรอดูซิว่าในโครงการคนละครึ่งที่จะมีการฟื้นคืนชีพปัดฝุ่นมาใหม่นั้น จะมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์อะไรบ้าง ต้องฝากความหวังเอาไว้กับดรเอกนิติครับ ท่านถัดมาครับ คุณอรรถพลฤกษ์พิบูลว่าที่รัฐมนตรีพลังงานนะครับ ซึ่งเป็นอดีต ซี อี โอ ของปตท.ครับ ความคาดหวังสำคัญของคนไทยก็คือ อยากเห็นราคาน้ำมันลดลง อยากเห็นค่าไฟลดลง จึงต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดเลยครับ และนี่แหละครับ คือโควต้ารัฐมนตรีคนนอกเบื้องต้นที่มีการเปิดตัวเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ หก กันยายน หกแปด ที่จะมาอยู่ในครม.อนุทินหนึ่งนะครับ โดยคุณสมบัติของรัฐมนตรีคนนอกที่คุณอนุทินเคยให้สัมภาษณ์บอกเอาไว้ก็คือ จะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญในวิชาชีพของกระทรวงนั้นๆนะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากสามท่านนี้ก็ค่อนข้างตอบโจทย์แล้วก็ตรงจุดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการต่างประเทศด้านพลังงานแล้วก็ด้านการคลังนะครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านอยากเห็นใครมานั่งในกระทรวงไหนอีก และอยากให้คุณอนุทินเร่งผลักดันนโยบายอะไรบ้าง ในช่วง สี่ เดือนก่อนจะมีการยุบสภา หลังจากแถลงนโยบายต่อสภา บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยในคอมเมนต์นะครับ